สวัสดีครับ Agate Optical สำหรับ EP นี้ผมจะมาแนะนำวิธีการทำ Binocular Balance เนาะโดยการเปรียบเทียบตาซ้ายกับตาขวา ซึ่ง มันง่ายในกรณีที่คุณไม่ได้มีเครื่องมืออะไรพร้อมเนาะคุณมีแค่ Trial Frame อันหนึ่งก็สามารถที่จะทำได้แล้วเนาะเราทำ Binocular Balance เป้าหมายจริงๆ เพื่อทำให้ภาพตาข้างซ้าย กับภาพตาข้างขวานั้นมันเห็นมีความชัดใกล้เคียงกันเนาะอันนี้จะเหมาะ ในกรณีที่คุณ วัดตาเขาแล้วเขามี VA อยู่ในแถวที่มัน อยู่ใกล้ๆกันนะแถวเดียวกันอะ แต่ในกรณีที่เขามี VA แตกต่างกันนะมากกว่า 1-2 แถวเนี่ย คุณก็จะใช้วิธีการ Binocular Balance ไม่ได้นะ ข้อถัดมาที่คุณจะต้องระวังเพิ่มเติมก็คือ ระวังคนที่ใส่สายตาเกินไว้ด้วย เพราะว่าคนที่ใส่สายตาเกินนั้น เวลาคุณ ทำ Binocular Balance มันมีโอกาสที่มันจะมีการปรับค่าสายตาลง อาจจะเป็นปัญหาได้ในกรณีคนที่ใส่ over หรือคนที่จำเป็นจะต้องใส่เกินจริงๆนะ มันจะมี 2 แบบ เพราะฉะนั้นการ พูดหรืออธิบายให้ผู้ที่เขาได้รับการวัดตาเข้าใจเนี่ย ก็จะเป็นประโยชน์แล้วก็ สร้างความมั่นใจให้กับเขา แล้วเขาก็จะเข้าใจเราด้วยว่าเราทำไปเพื่ออะไรอ่ะมาดูขั้นตอนแล้วกัน มันไม่มีอะไรมากก็คือคุณจะต้องทำการวัดตาข้างซ้ายกับตาข้างขวาให้มันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะ วัดค่าสายตาเอียงวัดอะไรให้มันจบเรียบร้อยแล้ว แยกข้างก่อนนะ หลังจากนั้นปุ๊บคุณก็มาวัดด้วย 2 ตาถูกไหมทีนี้ การวัด2ตาเนี่ยเราก็จะมีการ balance โดยการ binocular balance dissociate ซึ่งก่อนหน้านี้ผมก็ทำคลิปไปแล้วนะ ก็ไปย้อนดูได้ แต่อันนี้กรณีที่เราไม่ใช้วิธีนั้นเนี่ย เราจะมีวิธีอื่นอีกไหมเราก็จะใช้ ตัว occluder เนี่ยแหละ อันนี้ก็คล้ายๆกับไม้ occluder นะ แล้วทำการปิด สลับข้างให้เขาเปรียบเทียบ อันนี้ 1 อันนี้ 2 ใกล้เคียงกันไหม กรณีคุณไม่มี phoropter ถ้ามี phoropter ผมก็ใช้prism dissociate มากกว่า แต่ว่า บางครั้ง ผู้ใช้เนี่ยผู้ถูกวัดเนี่ยเขา แยกกรณีที่เป็น prism dissociate ยากนะฮะ binocular balance dissociate นะบางคนเขายากเกินไปก็มีเหมือนกัน วิธีนี้ผมก็เอามาสลับใช้กันบ้างนะ มันก็จะได้ผลกับแต่ละคนค่อนข้างจะแตกต่างกับวิธีอื่นเหมือนกัน ก็จริงๆ สะดวกวิธีไหนก็ใช้วิธีนั้น แต่วิธีนี้กรณีที่คนไม่มี เครื่องมืออะไรก็ใช้เฟรมช่วยได้นะ คุณก็ใส่เลนส์เสียบค่าสายตาไปเรียบร้อย เป็นสายตาที่เขาใส่นี่แหละ แล้วก็ให้เขาเสียบใส่เข้าไป สมมุติว่าเขาใส่เป็น trial frame อยู่แล้วกันเนาะ ก็เปิด VA ที่ดีที่สุดที่เขามองเห็นได้นะ ให้เขามองสองตา เสร็จเรียบร้อยปุ๊บคุณก็ให้เขามองไปที่เป้าอ่ะสมมุติผมเปิดเป้าให้ดู แถว 20/20 อ่ะก็ให้เขาดูแล้วก็เปรียบเทียบนะ 1 2 1 2 อันไหนชัดกว่ากันแค่นี้เองไม่นับแว่นมันเป็นฝ้านะ <laughs> ไม่นับ ก็ดู1กับ2 1 2 1คือปิดแล้วให้ขวามองซ้ายก็คือ2ก็คือปิดขวาให้ซ้ายมองถ้าเขาบอก1ชัดกว่า เราก็อาจจะต้องลดค่าสายตา ข้างขวาลงไป1 step ก็คือ ใส่บวกเพิ่มนั่นแหละถ้ามันเป็นลบมันจะเท่ากับลบน้อยลงถ้ามันเป็นบวกก็จะเท่ากับบวกเพิ่มขึ้นเนาะเราก็ทำแบบนี้จนรู้สึกว่ามันใกล้เคียงกันย้ำนะกรณีคนที่ใส่ over แล้วเขาชินกับมันแล้วต้องระมัดระวังวิธีนี้นะมันอาจจะกลายเป็นเขารู้สึกไม่ชัด ในเวลาที่แสงน้อยเป็นพิเศษก็ได้ ในกรณีคนที่จ่ายขาดเนี่ยส่วนใหญ่ไม่ค่อยมีปัญหาหรอกเขาก็จะรู้สึกว่า VA ที่คุณวัดมันไม่ค่อยดีตั้งแต่แรกแล้ว เพราะฉะนั้นวิธีก็มีแค่นี้เองอ่ะง่ายๆเสียบสลับกันย้ำ VA เขาต้องอยู่ใกล้ๆกันในแถวเดียวกันนะห้ามไปใช้กับคนที่ VA แตกต่างกัน เป็นอันขาดวิธีนี้จะไม่ค่อยได้ผล จบเพียงเท่านี้แหละก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ด้วย